เคค่ะ ไหลมาอีกดอกนึงสวยอยู่ มาค่ะ ขอไดโต้ขอตัวหัวกะโหลกทีนึงจุกๆเลย อ่ะได้อยู่นะคูณ6ไปแล้วค่ะทุกคน ไหลมาที่คูณ7โคตรจุกวายมาโคตรสวยเลย สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับมินนี่ในช่อง Slot Boom อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Bandito ของค่าย PG เหมือนเดิมนะสำหรับเกมนี้มินนี่ลงบ่อยมากแล้วก็แตกบ่อยมากนะคะ มาลุยกันวันนี้ลงทุนมาแค่1,000 กว่าบาทนะคะกรุบกริบเบาๆ เศษเงินในบัญชีนะคะ มาจัดไปเลยค่ะ auto spin step เดิมของเราเหมือนเดิมนะคะ ตามสไตล์มินนี่ bet 30 บาท bet ไล่ๆนี้นะ ตามสูตรของมินนี่ใครอยากได้สูตรใครอยากเล่นเหมือนกันแบบนี้ คลิก add ไลน์ข้างล่างมาหามินนี่ได้เลยนะ หรืออยากมาเล่นเว็บด้วยกันนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างมาเล่นด้วยกันได้เลย มาดูกันค่ะว่าเจมาสวยๆสำหรับเกมนี้นะคะ แตกไปเนาะ combo ลงมาเรื่อยๆนะคะ ตัวคูณก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ดูจากฟันเฟืองข้างบนนะคะทุกคน ล่าสุด scatter เข้าแล้ว มาค่ะโอ้ย happy เว้ยมา scatter 3ตัวเกมนี้ก็คือเข้าไปเลยนะคะ free spin 12 ครั้งไม่ต้องพูดเยอะ นะขอลุ้นอีก 9 ครั้งที่เหลือโอ้ยทำไมมันเงียบ
Nope.
ทำไมเงียบจัง อีก 6 ครั้งมา อย่าเพิ่ง แตก12 ครั้งไม่ได้อะไรเลยเหรอ มาอีก 3 ครั้งได้ลุ้นอีก 2 ครั้งอย่าเพิ่งนี่ น่าเกลียดเกินไปนะโอเคค่ะ ไหลมาอีกดอกนึงสวยอยู่ มาค่ะ ขอไดโต้ขอตัวหัวกะโหลกทีนึงจุกๆเลย อ่ะได้อยู่นะคูณ6ไปแล้วค่ะทุกคน ไหลมาที่คูณ7โคตรจุกวายมาโคตรสวยเลย ร้อนก้อนโตไปดีแบบนี้ มาแตกดอกสุดท้ายนะ ยังไงมันก็แตกแล้วมาค่ะแล้วเงินรางวัล922 บาท มาเลยอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เชื่อว่ามาเราเลยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งสุดท้าย มาไวแตกไว โอเค <laughs> นิดหน่อยๆนะ ก็คือได้กำไรเนาะ
Okay.
922 บาท 50 สตางค์พอนะคะ โอ้ยมินี่พอแล้วนะทุกคนมินี่ของ ตามสไตล์ของมินี่นะคะ เล่นตั้งเป้าไว้นะได้แล้วพอนะคะมินี่เสียแล้วก็จะพักนะ ใครที่อยากได้เทคนิคอะไรเล่นด้วยกันแบบนี้ หรืออยากหาเว็บตรงที่แตกง่ายแบบนี้ทุกคน คลิกลิงก์ด้านล่างเล่นด้วยกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้มินี่ไว้ก่อนแล้วนะ อยากให้เล่นเกมไหนกันนะคะ คอมเมนต์มาได้เลย จุ๊บๆ